กล้วยน้ำว้ายักษ์ ออก แทงเครือวันนี้นะครับ วันที่ 20 มกราคม เริ่มแทงเครือ ปีที่แล้ว ล้ม เลยค้ำไว้ครับ เอาเสา ไม้ไผ่ค้ำสอง ต้นนะครับ เพื่อให้พยุงเขาไว้นะครับ ออกเครือแล้วนะครับ กำลังแทงนะครับ ปลูกไว้ข้างคลองครับ กล้วยน้ำว้า ยักษ์ครับ